ค่ะ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาถือว่าเป็นวันครบรอบ เจ็ดสิบเอ็ด ปี การบังคับให้สูญหายของหะยีสุหลงนะคะ คนนี้เป็นนักต่อสู้คนสำคัญใน สาม จังหวัดชายแดนใต้ค่ะ ภาคใต้ในเวลานี้ค่ะมีหลายบทเรียนที่ทำให้หลายคนได้เรียนรู้เรื่องราวนะคะ ขณะเดียวกันสมาชิกในครอบครัวของหะยีสุหลงเองก็ยังคงกังวลค่ะว่าผ่านมากว่า ยี่สิบ ปีของความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ นั่นมองว่าน่าจะเป็นเรื่องยากที่จะทำให้สันติภาพเกิดขึ้นในเร็ววัน แม่พิมพ์ตารางละหมาดที่ไม่มีวันหมดอายุ ภาพถ่ายการก่อตั้งโรงเรียนสอนศาสนาแห่งแรกในมณฑลปัตตานีณขณะนั้น รวมถึงจดหมายจำนวน สิบสาม ฉบับที่ส่งจากเรือนจำบางขวางจังหวัดนนทบุรี ส่งมาให้กับครอบครัว เป็นส่วนหนึ่งของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่บอกเล่าเรื่องราวของนายหะยีสุหลง อับดุลกาเดโตมีนา บุคคลสำคัญในการต่อสู้ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งถูกบังคับให้สูญหายพร้อมเพื่อนรวม สี่ คน หลังจากพ้นโทษออกมาในคดีความมั่นคง ในวันครบรอบ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการจากไป ครอบครัวและผู้ที่เกี่ยวข้องมีการจัดงานดวงดาว ดาราศาสตร์ ปฏิทินหะยีสุหลง เพราะว่านายหะยีสุหลงนอกจากเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณแล้ว ก็ยังมีนักศึกษา มีความรู้ด้านดาราศาสตร์ ภายในงานจึงมีการจัดฉายสารคดีหะยีสุหลง และจัดนิทรรศการองค์ความรู้ด้านดาราศาสตร์ศาสนาอิสลาม แพทย์หญิงเพชรดาวโต๊ะมีนาหลานสาวบอกว่า ภาพจำสำหรับปู่ถูกเล่าโดยพ่อ คือในเด่นโต๊ะมีนาและครอบครัว นั่นก็คือจดหมายจากเรือนจำของปู่ที่เปลี่ยนชีวิตของครอบครัวไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ ในปัจจุบันเด็กรุ่นใหม่บางคนแทบไม่รู้จักนายหะยีสุหลง ทำให้ลูกหลานเก็บเรื่องราวความทรงจำไว้ผ่านบ้านหลังเดิม เพื่อบันทึกประวัติศาสตร์การต่อสู้ และใช้เป็นพื้นที่กลางในการแสวงหาทางออกของความขัดแย้งร่วมกัน จากเดิมที่หน่วยงานด้านความมั่นคงหรือคนจากภายนอกจะมีความคิดเพียงชุดเดียว ว่านายหะยีสุหลงเป็นกบฏต่อต้านรัฐไม่ควรให้อภัย แต่ปัจจุบันมีการพูดคุยถกเถียงในประเด็นการแสวงหาสันติภาพร่วมกัน เพราะหากไม่เรียนรู้บทเรียนจากอดีตก็ไม่สามารถก้าวไปสู่อนาคตได้
คุณพ่อมักพูดเสมอว่าไม่รู้ว่าสันติภาพจะเกิดขึ้นในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เราเกิดมาในช่วงนี้เอง ยี่สิบเอ็ด ปีผ่านไปแล้ว เรายังไม่เห็นทีท่าว่ามันจะสงบได้เลยอะค่ะ ถ้าเราไม่เริ่มจากการพูดคุย ใช้แต่ความรุนแรงทั้งสองฝ่าย เหตุการณ์ความไม่สงบสันติภาพที่เราพูดถึงในช่วงอายุของดิฉันอาจจะไม่เห็นก็ได้ค่ะ
ขณะที่ความพยายามผลักดันให้เกิดการแก้ปัญหาโดยเฉพาะการบังคับให้สูญหาย แพทย์หญิงเพชรดาวบอกว่าในฐานะตัวเองที่เป็นสสคนที่สามของตระกูลโต๊ะมีนา รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันพรบป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้บุคคลสูญหาย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม้ว่าปัจจุบันกฎหมายฉบับนี้ยังไม่สามารถบังคับใช้ได้อย่างสมบูรณ์ค่ะแต่ทำให้สถิติการสูญหายในสามจังหวัดชายแดนใต้ลดลงอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยอมรับว่าไม่ง่ายที่จะผลักดันให้เกิดสันติภาพเกิดขึ้นในเร็ววัน แม้ขณะนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมาธิการวิสามัญสันติภาพชายแดนใต้ เพราะยังมีหลากหลายเรื่องราวที่มีรากเหง้าของปัญหา มีชุดความคิดอีกมากต่อปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ท่ามกลางความรุนแรงที่ยังเกิดขึ้นค่ะ